กล้วยบวชชี
ไปทำกันเลย
อันดับแรกเดี๋ยวเราจะหั่นกล้วยออกจากหวีก่อนนะคะให้มันเป็นลูกๆลูกๆโอเคไหม
ไปหั่นกัน อู้
กล้วยของเราได้แล้วค่ะ
โอ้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 
โอเค เป็นลิงเลยใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเอากล้วยลงไปต้มนะคะ กล้วยของ ตอนนี้ก็รอให้กล้วยของเราได้ที่ก่อนนะคะ
กล้วยของเราได้ที่แล้วครับผม
ปิดกระทะเลย แล้วก็
ตักกล้วยขึ้นมาใส่ น้ำเย็น
เริ่มเลย
ไป
นี่เราก็จะเอาต่อเลย
กล้วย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 
อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษลองให้
กล้วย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 
แช่น้ำเย็นไว้แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวมาเจอกัน
กล้วยของเราได้ที่แล้วมาปอกกันเลย กล้วยของเราได้แล้วไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย
แม่ครับขอกระทะได้
โอเค
แม่ครับขอกะทิหน่อย
โอเค
ใส่หางกะทิของเราลงไปเลย แม่ครับขอเกลือหน่อยครับ
อู้
แม่ครับขอน้ำตาลปี๊บหน่อยครับ ใส่น้ำตาลของเราลงไปเลย
บีบี้ของเราน้ำตาลของเราให้มันละลายนะคะคนนิดนึงแต่ไม่ต้องคนเร็วนะ
เสร็จแล้วใส่วัตถุดิบหลักของเราลงไปเลยนั่นก็คือ กล้วย ใส่ลงไปเลย ไอ้ตับ
โอ้ กล้วยกระโดด
อุ้ยกระเด็นกระโดด
นี่
แค่นี้เองง่ายมาก
ง่ายไหม
ง่าย ควรเป็น โอ้กะทิของเราเริ่มแตกมันแล้ว
โอ้ อืม อร่อยมาก
กะทิแตกมันแล้วนะครับ
กล้วยบวชชีของเราได้ที่แล้ว
เราจะใส่ หมอกะทิลงไปหมอกะทิลงไป
หัว
หัวกะทิลงไป
เราชอบกินมันๆเฮ้ยโรยลงไปเลย
หลังจากใส่หัวกะทิลงไปแล้วน่าจะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตักใส่ถ้วยให้แม่ชิมก่อนนะครับ
เฮ้ยเอามาเลยเอามาเลยเร็ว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 เอามาอยากกินแล้วอยากกินแล้ว
แค่นี้พอ
โอ้ย หน้าตาน่ากินมาก เราจะมาชิมกล้วยบวชชีที่เราช่วยกันทำนะคะดู อือหือ อร่อยมากเลยอร่อยด้วยบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วย บ๊ายบาย